อันนี้คืออะไร อันนี้คือขนมโยเกิร์ตผสมมะม่วงและส้มยูสุนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ต้องการความสดชื่น ก็เลยไปซื้อมากินสักหน่อย เรามาเริ่มกันจากตัวขนมเลยนะคะ แกะมาจากช่องฟรีซทุกคน ตัวขนมจะเป็นคำๆกำลังดีนะคะ อันนี้เพิ่งเอาออกมานะคะ ละลายเร็วมาก ที่เห็นเหลืองๆนั่นคือโยเกิร์ตนะ เขาทำออกมาเป็นทรงลูกเต๋าสวยงามนะทุกคน ดูเนื้อมูสโยเกิร์ตของเขาสิคะ เนียนนุ่มเชียส่วนข้างในจะเป็นเหมือนเนื้อเจลลี่นะคะ เหมือนเป็นเนื้อส้มผสมกับมะม่วงนะ เป็นเจลลี่ กินเข้าไปก่อน กลิ่นส้มจางๆทุกคน เนื้อเคลือบเนี่ยมีความนุ่มนะคะ เพราะว่ามันเป็นโยเกิร์ตอะ รสเปรี้ยวนิดๆ ด้านในไส้เนี่ยเป็นเนื้อเจลลี่นะคะ มีรสส้มนะคะ แล้วก็หวานนิดหน่อย กินรวมกันแล้วรู้สึกว่าสดชื่นมาก มันร่าเริงแปลกๆนะคะ อร่อยค่ะ แต่ไม่ค่อยได้รสชาติมะม่วงเท่าไหร่นะ เพราะว่ารสส้มกับรสเปรี้ยวมันกลบรสมะม่วงไปหมดแล้ว คำเตือนนะทุกคน ซื้อมาก็เอาไปใส่ช่องฟิตก่อน แล้วก็กินตอนมันเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันละลายเร็วมาก อันนี้กินโชว์3อันพร้อมกันไปเลย โคตรเปรี้ยวสะใจ มันแซ่บทุกคน อันนี้เป็นขนาดของ1คำนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญบาทนิดนึง นิดก็เลยรู้สึกว่ามันเท่าเหรียญ2บาทเลยทุกคน 1ชิ้นเท่าเหรียญ2บาทนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ทำเปรียบเทียบกับเหรียญนะคะ เผื่อใครนึกภาพไม่ออกเนาะ อร่อย กินไปเรื่อยๆ เคี้ยวเพลินๆ แซ่บค่ะ วันนี้จบแล้ว